นี่วันนี้จะมีคนขอเป็นตัวเลือกให้กับคุณนะคะว้าย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมะธาโรประจำวันที่ สี่ พฤศจิกาต้องบอกเลยว่าวันนี้จะมีคนมาขอเป็นตัวเลือกให้กับคุณว้ายเสน่ห์แรงมากแรงมากแรงมากเนาะ <laughs> เป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้จะมีคนเข้ามาหาเข้ามาจีบคุณนะคะเข้ามาแสดงความรู้สึกดีๆให้กับคุณคือถ้าคุณโสดอยู่นะเตรียมตัวให้ดีวันนี้มีคนเข้าหาคุณมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะหรืออาจจะเข้ามาหนึ่งคนแหละแต่เข้ามาในลักษณะที่เขาเจียมเนื้อเจียมตัวมาแบบว่าขอเป็นตัวเลือกให้ก็ได้ว้ายนะน่ารักนะหรือถ้าเกิดว่าสถานะของคุณอะ มันไม่ค่อยชัดเจนอยู่แล้วนะหรือคุณอาจจะชอบใครอยู่รู้สึกดีๆกับคุณกับใครบางคนอยู่นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้น่าจะมีช้อยมีตัวเลือกให้กับชีวิตของคุณเพิ่มนั่นหมายความว่าน่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเข้ามาทำความรู้จักคุณแล้วก็เข้ามาขอเป็นตัวเลือก น่าจะมีคนเข้ามาพูดคุยสื่อสารกับคุณหรือสานสัมพันธ์ทำความรู้จักกับคุณในช่วงวันนี้นั่นเองคือวันนี้มีโอกาสที่คุณอาจจะได้เดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะอาจจะได้มีโอกาสได้เข้าสังคมได้ติดต่อสื่อสารกับผู้คนหมู่มากนะอาจจะเดินไปอบรมอะไรบางอย่างได้เรียนอะไรบางอย่างนะหรือได้ทำงานอะไรบางอย่างหรืออาจจะได้ทำธุรกิจอะไรบางอย่างหรืออาจจะมีโอกาสได้เข้าสังคมเนาะไปเจอเพื่อนพี่น้องนะคะ หรือได้เดินทางไปที่ใดที่หนึ่งแล้วมีโอกาสได้รู้จักผู้คนเพิ่มเติมและเสน่ห์ของคุณวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเปล่งประกายมากๆจนทำให้คนที่ได้เห็นได้พบได้เจอรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์โดดเด่นนะคะเปล่งประกายเจิดจรัสจนทำให้เขารู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ได้ตั้งแต่แรกพบแรกเจอจนอาจจะอดใจไม่ไหวห้ามใจไม่อยู่ต้องเข้ามาทำความรู้จักหนูก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะเออมีโอกาสว่าจะวันนี้คุณน่าจะได้รู้จักใครบางคนเพิ่มเติมหรือมีใครบางคนรู้สึกดีๆกับคุณอาจจะเข้ามาหาเข้ามาทำความรู้จักหรือวันนี้คุณอาจจะได้รู้จักคนใหม่ๆใครใหม่ๆเพิ่มเติมก็ได้หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะวนเวียนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยพูดคุยกันแต่รอบนี้เขาอาจจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับหนูก็ได้นะคะและต้องบอกเลยว่าการเข้ามาในวันนี้การรู้จักผู้คนใหม่ๆในวันนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่านี่คือนิมิตหมายอันดีที่เขาอาจจะเข้ามาทำความรู้จักเพราะเขาต้องการเป็นตัวเลือกให้กับหนูนะคะ เนาะใครแล้วคำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ